สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะพาไปดูช่างเขาทำอะไรนะคะ
เหยียบ ครับ
โอ้เสียงช่างตะโกนทำไมน้อนี่ค่ะ
กำลังไล่น้ำมันเบรก
สวัสดีค่ะช่าง
ไล่น้ำมันเบรกอยู่ครับ
โอ้กำลังไล่น้ำมันเบรก อันนี้ซ่อมช่วงล่างใช่ไหมคะ
ช่วงล่างครับช่วงล่างเบรก
ช่วงล่างเบรก
เหยียบ ยอม เหยียบเหยียบเหยียบไว้ ยอม
อันนี้คือไล่เบรกใช่ไหมคะ นี่คือไล่เบรกนะคะ
เหยียบ อ้าวยอม ก็เอียงลงเลยเอาน้ำได้แล้ว
สาเหตุเกิดจากอะไรคะช่าง คือได้เป็นแบบเนี้ย
สาเหตุ ก็อายุตามอายุครับ
อ๋อ อายุใช่ไหมคะ
ใช้งานมานานก็ น้ำมันเบรกก็เสื่อมสภาพ
อ๋อ น้ำมันเบรกเสื่อมสภาพ
ก็ต้องไล่ใหม่
ต้องไล่ใหม่เลยใช่ไหมคะ
ครับเปลี่ยนใหม่หมดเปลี่ยนน้ำมันเบรกใหม่หมดเลย
ค่ะ ตอนนี้ไล่ได้แล้วใช่ไหมคะเนี่ย หรือว่าไงคะ
ได้แล้วครับ
ตอนนี้ช่างก็ไล่ได้แล้วนะคะ น้ำมันเบรก
ไปลองกัน
ตอนนี้จะไปลองรถแล้วนะคะ เด้อพี่น้อง ตอนนี้จะไปลองรถแล้วนะคะ หลังจากที่ไล่น้ำมันเบรกนะคะ สาเหตุเกิดจากการ เสื่อมสภาพนานนะคะ หมดอายุ เราก็ต้องมาเปลี่ยนไล่หาใหม่นะคะ ตอนนี้จะไปลองเครื่องให้ลูกค้านะคะ ตามมาเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังไล่น้ำมันเบรกนะคะ หลังจากไล่น้ำมันเบรกนะคะ ก็ลองเครื่องอยู่นะคะ
คุณก็อยาก
ช่วงนี้ลองเครื่องให้ลูกค้าอยู่นะคะ หลังจากไล่น้ำมันเบรกแล้วนะคะ ช่วงนี้ลองรถอยู่นะคะ